ชื่อนางสาวศิริลดา จงกลค่ะ ก็ก่อนวิ่งรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะว่าแบบเราจะทำได้ดีไหมแล้วก็เป็นการถือธงชาติวิ่งครั้งแรกเลยค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะหลังจากวิ่งแล้วเราก็รู้สึกว่ารู้สึกดีที่เราข้ามผ่านอุปสรรคตรงนั้นมาได้ เป็นหนึ่งในตัวแทนของคนไทยที่ได้ถือธงชาติวิ่ง เป็นกำลังใจส่งทีมชาติไทยไปโอลิมปิกในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคือเราคนส่วนน้อยที่จะได้ถือธงชาติไทยแล้วก็วิ่งเป็นระยะทาง สอง กิโลแบบนี้ค่ะ เราก็เป็นหนึ่งในคนที่ถือธงชาติวิ่งเป็นระยะทาง สอง กิโลก็นอกจากจะข้ามผ่านอุปสรรคของตัวเองในการวิ่งไปได้แล้ว ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยของเราไปสู้โอลิมปิกด้วยค่ะ ก็หนูเชื่อว่า นักกีฬาทุกคนเนี่ยต้องมีการฝึกซ้อมอย่างหนักแน่นอนค่ะ และยิ่งเป็นนักกีฬาของทีมชาติไทยแล้วเนี่ยจะต้องได้รับการฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อที่จะไปคว้าเหรียญชิงแชมป์มาให้กับประเทศไทยของเรา แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจเป็นเกียรติยศของประเทศไทยต้องซ้อมหนักมากค่ะ ค่ะก็ฝากกำลังใจถึงพี่เทนนิสรวมถึงนักนักกีฬาทีมชาติไทยทุกๆคนเลยนะคะ ก็หนูเป็นคนไทยคนเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่เทนนิสแล้วก็ทุกๆนักกีฬาทุกๆประเภทเลยนะคะ ให้ได้รับเหรียญกลับมานะคะ เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ